สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแจกสูตรการทำปลาทูมันนะคะ อย่างง่ายๆ ไว้ทานกันที่บ้านนะคะ ใช้ปลาทู 1 กิโลล้างให้สะอาด แล้วก็ใส่น้ำพอท่วมปลาทู แล้วก็ใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือประมาณ 400 กรัมนะคะ แช่เอาไว้ประมาณ 3 ชั่วโมงค่ะ แช่ไว้ก่อนเลยค่ะ เมื่อแช่น้ำเกลือครบ 4 ชั่วโมงแล้ว เราก็เอาขึ้นใส่ตะกร้า ให้สะเด็ดน้ำทิ้งไว้สัก 1 ชั่วโมงนะคะ ปลาทูสะเด็ดน้ำแล้วเราจะมาทอดปลาทูมันกันค่ะ ใช้ปลาแค่ 4 ตัวนะคะ ที่เหลือก็เก็บอัดใส่ช่องฟรีซไว้ทานได้หลายวันนะคะ ใช้แป้งข้าวเจ้าค่ะ ผสมกับน้ำให้เหลวประมาณนมข้นหวานนะคะ แล้วก็เทค่ะ เคล้าให้ทั่วตัวปลาทูเรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาทอดกันเลยค่ะ คอยพลิกกลับปลาทูด้วยนะคะ ระวังจะไหม้นะคะ พลิกกลับด้วยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้เมนูจานโปรดอีก 1 จานค่ะ ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆ ข้าวสวยร้อนๆ ลองทำดูกันนะคะ ได้ผลยังไงอย่าลืมเม้นมาบอกใต้คลิปกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้เมนูจานโปรดอีก 1 จานค่ะ ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆ ข้าวสวยร้อนๆ ลองทำดูกันนะคะ ได้ผลยังไงอย่าลืมเม้นมาบอกใต้คลิปกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ